หมอปะ ไปจุดไหนเพื่อน เหมือนสไนด่านนี้หาเล่นยาก
อ่ะชิบะไปแล้ว
กระสุนเด้งไง จ่าบอกกระสุนเด้งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แม่งเข้าหน้าเลย
กระสอบทรายก็เอาไม่อยู่อ่ะ
เออ
เต็มหน้า
ครับ เอ้ยคุณเด้ง จะตายไหมล่ะ จะตายไหมล่ะ ตัดเชือกขุดเลยตัดขุดไปขุดไฟ อะไรเงี้ยกระสุนเด้ง
เอ๊ะทำไมได้720เองวะ
โอ้โหเอ้ยตายจนได้
นั่นไง เอาแล้วกูเต็มหน้าเลย
<laughs> ตายจนได้
ไหนไหนไหน มาแล้วพี่
เดี๋ยวก่อนพยักเป็นหมอเลย
โอ้โหเฮีย
ขึ้นมาเยี่ยมบนหน่อย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ตายจนได้ โคตรฮาเลยวะ
โอ้โหโอ้โหเสียงมันดังจัง
อ๋อ เฮ้ย
นี่กระสุนเข้าหน้าอีก
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน เอาไปไหนแล้วอ่ะ
น้องตายรอบสองไง
ขึ้นไปยังไงกันวะเนี่ย
เออ ไม่รอดอะจ้ะ
ไหนอ่ะ
เอาอะไรมารอดอะ
เนี่ยผมจะเนี่ยนี่มาช่วยกัน
อยู่ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
อุ้ย
โอ้ย
<laughs> ตายอ่ะตาจ๋า
ไปช่วยกันอ้าว
เฮ้ยไปดิไปเอาไปจะไป
เอาไหนดิ
โอ้ยไป
เอาพี่ยักษ์อยู่ไหน
ไป ไปไปไปกัน
ยักษ์
ตายครับ
อ้าวพี่ยักษ์ไม่ได้อยู่อ่ะ
แต่อยู่สควอตเราอ๋อพี่ยักษ์โดนเตะ
เตะอะไรอ่ะใช่เหรอ
เออพี่โดนเตะ
อ้าว
ใช่ไม่เกิดทันทีอ่ะ
อ้าวเฮียแล้ว
เออ โอ้โห
มองไปแก้ว
ทำไมใจร้ายจังวะ
จะไปหยอดไฟที
จะต้องเข้ามาใหม่พี่ยักษ์เข้ามาใหม่ดิ
เออ
ตรงแรกไม่ไหวแล้วมั้ง
ไปโย
ไม่ยิงไม่พักเลยอะ บอกตรง
เอาเข้าไม่ได้เฉยเลยวะ
โอ้ยไม่เกิดสักทีอ่ะ
โดนแบนต้อง
ออกมาเข้าใหม่
โดนแบนเหรอ
ออก เออ ออกจากเซิร์ฟก่อนแล้วเข้าใหม่
เข้าหมู่สีก็ได้วะ บองอเด้อ
บอกแล้วช้าไม่ยอมเกิด
เราลองไง
เฮ้ยมันยิงจากฝั่งไหนอ่ะฝั่งซ้ายเหรอมีตัด
แม่นเลย
ตายไหม
แม่นจังเลย
เออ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 
อ๋อฝั่งนี้
ทำไมมันไม่มีโทรให้เราวะ
เขากินน้ำแล้วเขากินน้ำแล้ว
โอ้โหแม่งมาให้เราเซ็งแบบ
เฮ้ย
ฝั่งเราไม่มีโทรเลยเหรอ เบ
ฮะเฮ้ยน้องเจอรถถัง ที่หายแล้วมาไม่ได้
มาไง
ไม่ใช่ใหญ่สุด ฮะเฮ้ยน้องเจอรถถัง ที่หายแล้วมาไม่ได้ ไม่ใช่ใหญ่สุด เฮ้ยน้องเจอรถถัง
เอ้ยเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ YouTube ไปให้
มาไม่ได้ ไม่ใช่ใหญ่สุด
ก่อนมาก่อน
อุ้ยเสียงโคตรเจ๋งเลยว่ะ เอ้ยเดี๋ยว
นี่
พี่ส่งลิงก์ YouTube ไปให้ เสียงโคตรเจ๋งเลยว่ะ
โอ้ไม่โดน แต่ฟ้า โดนแน่กู
อุ้ย
เฮ้ย
รถถัง
มุกมาไม่ได้อะ
รถถัง NW นะ3 2 0นะ
หายแล้วรถถัง
บ้านโลกระสุนไงวะเนี่ย
ทำไงดีเนี่ยทีเนี้ย
ยิงไม่ได้เลย
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวละ
ยิงไม่หยุดเลย
โดนนัดหนึ่งครับโดนนัดหนึ่ง
อุ้ย ยิงอะไรวะเนี่ย ยิงอะไรอ่ะเธอ
เออ จ้าครับเออตรงเสาไฟฟ้าครับ รถถังครับ มันจะมีเสาไฟฟ้าเดียวมั้ง
อ เราจะอยู่ทำ
โอ้โห
เอ้ยอะไรระเบิด
อะไรไม่อะไรระเบิดมาเนี่ย
ไป
ของด
เออี
ซีโฟ
เอ้าไอ้
ถังกำลังอ้อมด้านซ้ายเหรอครับคันหนึ่ง
นะซ้ายเหรอ
ใช่ใช่ทาง TW อ่ะ ได้ยินเสียงปะ
โอ้ยเหี้ยมึง
หมอเพื่อนเรารถเราเนี่ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยลืมให้เอากระสุน
รถโรจีเนี่ย
ครับ
หายแล้วผมหลอนอะไรวะ
โอ้โห
โอ้โห จบกัน
ผมไม่ได้เอาไลท์ไว้เห็นนั้นมาด้วยต่อต้านรถถังมาด้วยดิ จะได้วะ
ภูมิเข้าไปดูไลฟ์สดยัง Facebook ไอ้
ยังพี่
YouTube พี่ส่งเข้าไปในไลน์แล้ว
อย่าโดนอย่าโดน โอ้โหตายจนได้เหมือน
โอ้โหนี่ยิงกันแตกเลยวะ
หอมฉุย
เอาอย่าน้ำลึกนี่หว่า
ยาวไงนะเมื่อกี้
น้ำลึก
อ๋อนำเลย เฮ้ย ลงแน่ ใครเขาเป็นเฮฟวี่แทงแล้วเนี่ย ไม่ใช่ขี้รอยสนิท
ทำไมเขาโอ้โหปืนใหญ่เยอะจังวะ
โอ้ย จะยิงจังเลย
อืม อืม
เฮ้ยรถ เครื่องบินอะไรบนหัว ของเราเหรอ
โดนเปล่า
ไม่รู้อะ
ผมไม่เอารถถังบุกอย่างเดียวเลยแล้วจะชนะไงวะนะ
อย่างนี้แหละพี่ฝั่งมันมีดีแต่รถถังไง เป็นธรรมดา
ศัตรูทิศ S ทิศ S ทิศ S สอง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 
แต่เรายื้อได้นานอยู่นะ อุ้ย รถถังเราเกิดยังวะพี่อยากเล่นวะ
อ้อมนะตอนนี้
เกิดแล้วนี่ไปปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคตายแล้วบอกนะ
โอ้โห
ตรง
<laughs> ตาย <laughs> ตายแล้วบอกนะ ไปป่ะไปป่ะรถถังนะ
เอาไหม
ลองไปดูก่อนดิพี่ลองไปดูดิแล้วพี่ไปสร้างดิ
ต้องเล่นรถถังบอกจ่า
เออเออพี่บอกเลยจ่าเดี๋ยวผมไปเล่นรถถังนี่จ่า ไปดิพี่ไปดิพี่นำเลยพี่ไปดูลาดราวที่เมนก่อนแล้วพี่ก็เปลี่ยนเลย เดี๋ยวน้องขอไปยิงรถถังทีนึง
My God
ไม่มีใครเล่นก็ไม่จบ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
LMV
เดี๋ยว
ไปยัง
รถถังรถถัง
น้องกำลังหารถถังอยู่
เรียบร้อย เงียบ
มันตี
เอาไปตบประจุกกระจุย
มันตียังไงก็ตีไม่เข้าอะไรเงี้ย
ไม่
มีเพื่อนจะเล่นรถถังปะล่ะไม่น่ามีมั้ง
นี่
ก็เดี๋ยวไปดิพี่ไปนำเลย พี่บอกเลยบอกจ่าเลยจ่าเดี๋ยวเลือกถัง เดี๋ยวน้องตามไปเดี๋ยวน้องไปยิงรถถังเดี๋ยวน้องไปยิงก่อน
ไปรอก่อน
โอ้โหเสียงโคตรดังเลยว่ะ
เฮ้ย เหมือนได้ยิงปืนพกว่ะ จ่าตายแก้ว เหมือนได้ยิงปืนพกว่ะ
มันรีเลย์ขนาดนี้
เฮ้ยเจอรถถังมัน
ยิงดิ
ครับไกลไปไกลไปแป๊บนึง เฮ้ยเจอรถถังมัน ไกลไปไกลไป ดีเลย5 วิ
ต้องส
ตายหนึ่ง
อีหยะ อีกที
ไม่มีใครดัน พี่ตั๊ดเกิดที่ต่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้
ไม่มีใครดัน พี่ตั๊ดเกิดที่ต่ออะไรอ่ะ เสียงดีเลยจัด เสียงดีเลยจัด